เมื่อผึ้งคือปลา เรื่องราวสุดมึนงง เมื่อองค์คณะผู้พิพากษาแห่งศาลแคลิฟอร์เนีย ได้ตัดสินใจให้ผึ้งเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับปลา เรื่องราวสุดแปลกนี้มีที่มาที่ไปอย่างไร ไปดูกันเลย วันที่ 5 มิถุนายน 2565 ที่ผ่านมา องค์คณะผู้พิพากษาแห่งศาลแคลิฟอร์เนีย ตัดสินใจให้ผึ้งเป็นสัตว์ประเภทเดียวกับปลา บัมเบิลบีหรือผึ้งหึ่ง เป็นผึ้งป่าที่เคยมีอยู่ทั่วไปในแถบอเมริกาเหนือ แต่ทว่าปัจจุบันพวกมันมีจำนวนลดลงเกือบ 90% จากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ โรคระบาด ยาฆ่าแมลง และการสูญเสียถิ่นที่อยู่อาศัย วิกฤตการณ์เสี่ยงสูญพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตนี้ นับเป็นที่หวาดหวั่นอย่างยิ่งสำหรับอเมริกา เพราะพวกมันคือหนึ่งในผู้ช่วยสำคัญในการผสมพันธุ์ดอกไม้ และพืชไร่ รวมแล้วมีมูลค่าทางการเกษตรกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี ด้วยเหตุนี้เองผู้คนและนักอนุรักษ์จึงยื่นคำร้องแก่ศาลตั้งแต่ปีพ.ศ. 2516 เพื่อให้ผึ้งผสมเกสรอย่างบัมเบิลบีได้รับการดูแลและคุ้มครองในฐานะสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ ภายใต้พระราชบัญญัติสัตว์ใกล้สูญพันธุ์แห่งแคลิฟอร์เนีย CESA หรือ The California Endangered Species Act แต่แล้วนักอนุรักษ์ก็เจอทางตัน เมื่อขอบเขตของ CESA ซึ่งระบุประเภทสิ่งมีชีวิตที่เข้าข่ายการคุ้มครองตั้งแต่ปี 2540 ว่าจะต้องเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ท้องถิ่น หรือชนิดย่อยของนก สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ สัตว์เลื้อยคลาน หรือพืชที่จัดว่าใกล้สูญพันธุ์เท่านั้น แมลงอย่างผึ้งบัมเบิลบีจึงไม่เข้าข่ายสัตว์คุ้มครองของ CESA หน่วยงานด้านอนุรักษ์จึงยังคงพยายาม หาช่องโหว่ของข้อบัญญัติเพื่ออนุรักษ์ผึ้งบัมเบิลบีไว้ จึงยื่นอุทธรณ์เพื่อหวังพลิกคำตัดสิน พวกเขาชี้ให้เห็นว่าผึ้งมีจุดร่วมกันกับปลา ตรงที่พวกมันเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ดังที่ CESA ได้ให้ความหมายของคำว่าปลาไว้ ปลาธรรมชาติ หอย สัตว์น้ำเปลือกแข็ง สัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ และไข่ของสัตว์เหล่านั้น อีกทั้งยังโต้แย้งว่าสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลหลายชนิด ได้รับการคุ้มครองจากพระราชบัญญัติดังกล่าว แต่ถ้าหากยึดตามหลักชีววิทยาแล้ว พวกมันเองก็ไม่ใช่ปลาเสียด้วยซ้ำ ดังนั้นผึ้งบัมเบิลบีที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็เหมือนกับปลา ก็ควรได้รับความคุ้มครองเช่นกัน แต่ในภายหลังศาลเองก็ตระหนักถึงความผันผวนของการจำกัดความของคำว่าปลา จึงได้ทบทวนข้อพิจารณาใหม่ ศาลจึงขยายขอบเขตคำว่าปลาให้ครอบคลุมถึงสัตว์บกไม่มีกระดูกสันหลังอย่างผึ้งบัมเบิลบีอีกด้วย แม้การให้ผึ้งเป็นปลาอาจเป็นเรื่องแปลกประหลาด แต่ถ้าหากพิจารณาถึงประโยชน์ของพวกมันเป็นหลัก นี่อาจเป็นเรื่องสมเหตุสมผลและยุติธรรมกับพวกมันที่สุด เพราะถึงแม้พวกมันจะไม่ได้เป็นปลาตามหลักทางชีววิทยา แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าพวกมันจะเป็นปลาตามหลักทางกฎหมายไม่ได้ หากใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก็ขอฝากสุภาฟาร์มผึ้งอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวหากันเยอะๆนะ